สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าอยู่กับช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้พาทุกคนเนาะครับมาเบิ่งการปลูกผักในน้ำเนาะหรือเขาเอิ้นผักไฮโดรโปนิกเนาะครับทุกคนนี่ เขาบ่ได้ปลูกลงดินเนาะครับนี่ง่ายต่อการเก็บกินเนาะครับนี่บ่มีหญ้ามีหยังเนาะครับเฮ็ดให้เรารบกวนเนาะ มีผักที่เขาปลูกได้หลายอย่างเนาะครับทุกคนตัวนี้ก็เป็นผักบุ้งเนาะครับนี่ผักบุ้ง ตัวนี้จะเป็นแตงกวาแม่นบ่ พริกนี่เนาะครับนี่พริก เคยเห็นบ่พริกในน้ำเนาะครับนี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างมาเบิ่งโซนนี้เนาะเพิ่นมีหลายอย่างเนาะ โอ้กล่องโฟมหลายเนาะครับทั้งพี่ก็จะเป็นแพ็คส่งลูกค้าแม่นบ่พี่
แม่นครับ
แพ็คส่งลูกค้าเนาะครับนี่ตัวนี้
ใช่ครับผม
เป็นชุดเนาะเป็นชุดเป็นหยังบ่
แม่นครับเป็นชุดครับ
อ๋อตัวนี้เป็นชุดจะบาท
อันนี้ชุดมันเป็นกองเปล่าครับชุดละ
ตัวนี้สั่งออนไลน์บ่
ใช่ครับ
อ๋อ
ส่งลูกค้า
ส่งลูกค้า
ใช่ครับ
นี่มีหลายอย่างนะครับทุกคนถ้าอยากได้มีเมล็ดผักชี ขึ้นช่ายน้ำนอนนี่ตัวนี้ก็เป็นชุดเป็นหยังบ่เป็นถาดตัวนี้ก็เป็นชุดกันบ่
เป็นชุดครับแต่ยังไม่ทันได้แพ็คครับมันเป็นชุดใช่ครับ
เป็นชุด บ่ทันได้แพ็คอ๋อ ถ้าลูกค้าอยากได้ต้นหอมก็บอก
แม่นอยากได้ไปปลูกไอ้ต้นหอมแบงก็จะเป็นชุดนั่นเนี่ยครับ
บอกเขา
แม่นครับ
อ๋อ
มันก็จะมีแล้วแต่เขาจะเอาแบบกองหนึ่งหรือสี่กอง
ครับ
นี่สี่กองคงจะแพ็คแบบนี้
โอ้สี่กล่องจะพักแพ็ควันนี้
แม่น
ตีตัวนี้อ่ะราคาจะรวมส่งไปเลยเนาะ
ใช่ครับอันนี้ไปสุราษฎร์
สุราษฎร์โอ้
แม่น
ไปทั่วประเทศบ่นี่
แม่นครับ อันนี้ไปสุพรรณ
<laughs> โว้
นี่ครับสุพรรณนนทบุรี
นนทบุรีโอ้ไปหลายแฮง
แม่น แม่นครับไปใต้เหนือผม
มีพวกชุด AB หยังก็มีขายหมดแม่นบ่
แม่นครับมีปุ๋ยผง
ปุ๋ยผงผสมน้ำเอง ชุด
ครับผม
5 ลิตรชุด10 ลิตรก็มีหมด
แม่นแล้วก็มี QR code บอกวิธีปลูกนำ
อ๋อครับ
อยู่ฟาร์มลุงกะทิเฮาเนี่ยครับ
อ๋อฟาร์มลุงกะทิตัวนี้พิกัดอยู่บ้านใดเนาะ
อยู่บ้านบุทมครับสุรินทร์ครับ
บ้านบุทมจังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์ครับ
บ้านบุทมตำบลเมืองทีบ่
ครับ
อำเภอเมืองเนาะ
ครับ
จังหวัดสุรินทร์
ครับผม
อ๋อครับถ้าพี่น้องผ่านเส้นนี้เส้นหยังเส้น226บ่
เส้นสองวงน่ะ
สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์สีขอแม่นบ่
นี่ครับผมหาหัวหน้าผมเนี่ยครับ
226เนาะแม่นนี่แหละเส้น226ถ้าผ่านก็สามารถแวะซื้อสายได้เนาะ
ครับผม
สอบถามได้
ครับครับ
อ๋อนี่ โซนนี้ก็จะเป็นนี่เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเบิ่งเนาะ ตัวนี้บุสาระแหน่เอ้ยบ่แม่น ใบมิ่นบ่ มิ่นบ่ โอ้ใบมิ่น
สะระแหน่ต้นหอม
โอ้มีหลายอย่างตัวนี้สาระแหน่เนาะครับทุกคนนี่ สาระแหน่ฟังผีก็จะเป็นต้นหอม นี่ผมอยากเอากล่องโฟมเนาะครับไปปลูกให้ทุกคนเบิ่งเนาะนี่กล่องโฟมกับ เอิ้นถาดด้วยไดโซะเนาะครับผมจะเอาไป ซื้อแล้วก็จะปลูกให้ทุกคนเบิ่งนี่เนาะครับ ตัวนี้เพิ่นปลูกได้ขุยมะพร้าว แม่นบ่ ขุยมะพร้าวโอ้นี่มีหลายอย่างมีสลัดมีผักกระแยง มะเขือเทศเนาะครับนี่กินโอ๊ก โอ้หลายอย่างเนาะครับกะหล่ำปีม่วง เพิ่นว่ามีโซนทั้งผุ่นเนาะ นี่โซนทั้งผุ่น เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเบิ่งเนาะนี่โอ้ตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศเพิ่นเพาะไว้ ตัวนี้จะเป็นโอ้ยหอมบ่เลยหอมหยังเนาะ โอ้มีทุกอย่างเลยเนาะนี่ โอ้ยหยังวะแบบนี้วะ อ๋อนี่ตัวนี้เพิ่นปลูกลงเข่งเนาะนี่ปลูกลงเข่ง นี่ ฟาร์มลุงกะทิฟาร์มลุงกะทินี่นะครับอยู่อำเภอเมือง บ้านเฮาเนาะถ้าผ่านเส้น226สุรินทร์สีขอก็แวะเข้ามาชมได้เนาะโอ้นี่ เพิ่นบอกว่าโซนทั้งปีก็มีเนาะ โอ้นี่ โหระพาสวยๆใบกะเพรา โอ้ โหนี่ถาดเอ้ย โอ้นี่ขึ้นช่าย ตัวนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบเนาะกระเจี๊ยบเพิ่นเลยลงไว้แล้ว เอาดอกไม้ก็มีเดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกไม้ <laughs> โอ้อันนี้ปลูกดอกไม้ก็ได้เนาะใส่ปุ๋ย AB ปลูกดอกไม้ก็ได้ ว่านหางจระเข้ กะเพราแดงกะเพราม่วง ตัวนี้ยังวะที่เขากินกับก้อยกับลาบเนาะ ผักอีตูดี ใบแมงลัก ใบกะเพราโอ้มีหมดเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักชีเนาะสงสัยถือฝนเนาะ ตัวนี้เพิ่นก็ใส่สแลนสีเทาเนาะสแลนสีเทา มันจะมีสแลนสีเทากับสีเขียว เดี๋ยวผมพาทุกคนย่างเบิ่งโซนนี้อีกก่อนเนาะนี่ ตัวนี้จะเป็นขื่นฉ่ายมั้ง โอ้ขื่นฉ่าย ตัวนี้กำลังขึ้นกำลังสวยเลยโอ้นี่กำลังสวย โอ้นี่ กำลังสวยเลยนะครับทุกคนนี่ ผักบุ้งก็จัดมาหลายรอบแล้วนี่โอ้ มันนี่มาบ่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะนี่ผมก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่ายแล้วละ ตัวนี้ก็จะเป็นสะระแหน่เนาะครับโอ้งามแฮงสะระแหน่กองโฟม ห้อยเพิ่นตัดสงสัยจะตัดขายเนาะครับทุกคนนี่ อู้ต้นหอมก็มี <laughs> หอมบ่เลยต้นนั้นออกดอกแล้ว อ๋อนี่เมลอนเมลอน เมลอนเฮ็ดโรงเรือนจังซี่เนาะนี่เมลอน เมลอนต้องใส่มุ้งเนาะครับทุกคนถ้าบ่ใส่มุ้งรับรองว่าบ่เหลือเนาะครับผมได้ปลูกมาแล้วนะอุ้ยตัวนั้นก็ยังมีแมงเข้าไปนะเห็นบ่ นี่แล้วครับแมง นี่แมงเต่าทอง นี่ มันจะไปเจาะกินใบเนาะครับถ้าว่าเจาะกินใบบ่เป็นหยังเนาะครับถ้าขึ้นยอดคือว่าจบเลยเนาะครับเมลอน อู้ ถั่วอู้หมกแตง อู้ปุ๋ยเอบีเพิ่นดีอีหลีเนาะครับทุกคนนี่ ถั่วม่วงเนาะครับนี่โอ้กำลังหน่วยเต็มต้นเลย นี่เนาะครับ ถั่วม่วงโอ้ปุ๋ยเอบีเขาใส่ดีอยู่เดี๋ยวผมจะสั่งซื้อเนาะครับไปลองปลูกเบิ่งเนาะครับทุกคนนี่โอ้นี่ผม เห็นของอันนี้ดีแล้วทุกคนนี่ ผักชี นี่เนาะครับผักชีต้นหอมโอ้นี่ เนาะครับช่วงนี้เนาะครับจะเข้าหน้าฝนแล้วเนาะครับทุกคนนี่มาต้องเตรียมการเนาะครับปลูกผักชีไว้กินเองเนาะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายไว้เนาะนี่ เป็นต้นหอมผักชีเนาะครับนี่ในกล่องโฟมก็คือว่าเราจะประหยัดเนาะครับเราปลูกได้หลายรอบเนาะนี่ ถ้วยปลูกตัวนี้เพิ่นปลูกแบบถ้วยปลูกเนาะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นผักชีเนาะเริ่มใหญ่แล้ว นี่ผักชีเริ่มใหญ่แล้ว ปลูกในถาดจังสี่ก็ดีกันเนาะครับทุกคนเดี๋ยวจะยกให้เบิ่ง ยกได้ โอ้นี่หากก็เริ่มลงแล้ว นี่ มีของครบทุกอย่างเนาะที่เฮาอยากปลูกเฮาอยากปลูกตัวใดก็ปลูกตัวนั้นนะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นโรงเรือนขนาดประมาณ เกือบ2 เมตรเนาะนี่ประมาณเกือบ2 เมตรทุกคนเพิ่นใส่พลาสติกอยู่ข้างบนใส่สแลนไว้ข้างใต้เนาะครับเพื่อกันความร้อนไว้ ถ้าเฮาสิเอาพลาสติกไว้ทั้งเทิงเนาะครับ ก็ได้เนาะครับนี่ตัวนี้เพิ่นเอาไว้ทั้งใต้ นี่นะครับกันฝนนำเนาะถ้าเฮาบ่ใส่พลาสติกเนาะครับเวลาฝนตกมาเนาะครับผักเฮาก็จะเปื่อยตายหมดเนาะเปื่อยถึกฝนมันจะยุบลงเนาะตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดคือโรงเรือนของผมเนาะแต่ของผมเพิ่นจะเป็นโรงใหญ่ตัวนี้เพิ่นสามารถเฮ็ดโรงน้อยได้เนาะนี่เฮ็ดโรงน้อยเป็นกระทัดรัด แบบถอดประกอบได้เนาะเพิ่นก็จะมีขายหมดเนาะครับ เมล็ดผักชุดปลูกชุดทดลองปลูกเนาะครับกล่องโฟมถาดไดโซะเมล็ดพันธุ์ปุ๋ย AB น้ำปุ๋ย AB เขาเอิ้นหยังผสมเองเนาะครับ5 ลิตร10 ลิตรก็มีเนาะครับสามารถติดต่อสอบถามได้เนาะครับพี่มาพบกับเจ้าของของแล้วเนาะสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะพึ่งนะคะฟาร์มคุณลุงกะทิค่ะ
ครับ ครับ ตัวนี้พิกัดอยู่บ้านไหนเนาะ
อยู่บ้านบุทมเมืองทีค่ะจังหวัดสุรินทร์จ้า
ครับ ครับ ผมก็ได้พาทุกคนย่างเบิ่งแล้วเนาะครับผักเนาะครับที่เพิ่นปลูกในน้ำเนาะครับนี่บ่ต้องใส่ดินแม่นบ่
ใช่ค่ะไม่ต้องใช้ดินค่ะ
ง่าย ไม่ ง่ายเนาะครับบ่ต้องใส่ดินบ่ต้องขุดดินให้มันยากแค่ปลูกในน้ำถ้าทุกคนอยากได้สามารถติดต่อใส่ช่องทางได้เนาะ
ก็ทั้ง Facebook YouTube TikTok นะคะชื่อเดียวเลยค่ะฟาร์มคุณลุงกะทิค่ะ
ครับ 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 ครับนี่เนาะครับนี่เดี๋ยวให้พาย่างเบิ่งแหน่ครับพี่
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
นะ ถ้ามีแมงมีหยังนี่เฮาสามารถใส่ตัวใดฉีดมียาชีวพันธุ์ฉีดบ่
ค่ะที่นี่ก็จะใช้เป็นชีวพันธุ์สมุนไพรค่ะเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้สารเคมี
ครับ อ๋อ
ค่ะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวอีก้วันสองวันก็ได้เก็บแล้วค่ะ
นี่เนาะครับ โอ นี่ใกล้เก็บแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าทุกคนอยากได้ ปุ๋ย AB แบบชนิดน้ำชนิดผงก็มีหมดเนาะพี่เนาะ
ค่ะมีค่ะ
มีหมดเนาะ
ค่ะ อย่างถั่วฝักยาวนี่เดือนกว่าก็ได้กินละ
นี่ อ๋อ
อย่างมะระนี่ก็ประมาณ1 เดือนก็เริ่มเก็บผลผลิต อันนี้เก็บไปหลายรอบหนอนเริ่มลงละ
โอ้
<laughs> เอาไม่อยู่
<laughs> เอาแล้วถ้ามีทุกคนอยากได้ไอ้นี่เด้ โรงเรือนเล็ก
โรงเรือนเหรอคะโรงเรือนก็มีค่ะอย่าง
แบบเป็นชุดบ่
ใช่ค่ะ อย่างโรงนี้เป็นโรงน็อกดาวน์ค่ะ
ครับอ๋อสามารถถอดได้
อันนี้จะเป็นชุดเล็กสุดก็คือวาง5กล่อง
5 กล่อง
วาง5กล่อง 1,990 บาทส่งฟรี
อ๋อ ครับส่งฟรีอ๋อครับ
ค่ะ มีหลังคาให้พร้อมเหมาะสำหรับหน้าฝน ถ้าใครที่กำลังแบบอยากจะเริ่มต้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับลองปลูกดู
ใช่ค่ะ ก็เหมาะเลย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วอยากได้โรงเรือนใหญ่แบบนี้ก็มีมันขายเหมือนกันบ่พี่
ใช่ค่ะโรงใหญ่ก็มีค่ะ
โอ้ชุดใหญ่ประมาณกี่พัน
ค่ะอย่างโรงใหญ่ตัวนี้จะเป็นโรงทรงโมเดิร์นพอเราเอามาประกบกันสองโรงมันก็จะเป็นทรงจั่ว
โมเดิร์น โอ้
ค่ะอย่างหนึ่งโรงตัวนี้วางได้20กล่องราคา4,900ค่ะ
ครับ 4,900รวมส่งไหม
ใช่ค่ะส่งฟรีถึงที่บ้านค่ะ
ครับ โอ้นี่
ถ้าเราเอาสองโรงประกบกันมันก็จะกลายเป็นโรงใหญ่เลยแค่นี้ก็พอกินแล้ว <laughs> เหลือกิน
ครับครับ โอ้ปลูกได้ทุกอย่างต้นหอมผักชีคะน้ามี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผักบุ้งนี่โอ
ใช่ค่ะ
้
อันนี้ก็จะเป็นคะน้าเห็ดหอม
ครับ
ตรงนู้นก็เป็นสลัด
สลัดโอ้กินโอ๊ก
ส่วนอันนี้กวางตุ้งช่วงก่อนหนอนมันลงเอาไม่อยู่
<laughs> โอ้
<laughs> แต่มันก็กินได้อยู่นะ <laughs> ใช่ค่ะกินได้แต่ว่ามันอาจจะไม่สวยงามให้เราขายได้อย่างเงี้ย
อ๋อกินได้อยู่เนาะนี่ <laughs> นั่นแหละ
อย่างอันนั้นก็คะน้าเห็ดหอม
ลูกค้าเว้ย ลูกค้าว่าอ้าวทำไมผักเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> นี่แหละอินทรีย์100% ออร์แกนิกเนาะ
<laughs> ค่ะใช่ อย่างเห็ดคะน้าเห็ดหอมก้านเขาจะใหญ่
แบบนี้แหละมันอ้วนเนาะ
ค่ะถึงใบมันไม่สวยแต่ก้านมันอร่อย <laughs> นี่อย่างเนี่ยค่ะเห็นไหม
โอ้ นี่
เนี่ย
ส่วนมากเราบ่ได้กินใบก็ได้เนาะเราสามารถตัดบนนี้กินก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่กินก้านมันก้านมันอร่อยค่ะแต่
ผัด กินก้านมัน อ๋อก้านมันสวยงาม
ตามจริงใบก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> ให้หนอนเขากินบ้าง
<laughs> อ๋อนี่
<laughs> ค่ะส่วนตรงนั้นก็จะเป็นเคลใบหยิกค่ะ
โอ้ ไอ้ที่เราปลูกผักในน้ำนี่ปลูกได้ทุกอย่างไหมพี่เฉพาะผัก
ปลูกได้เกือบทุกอย่างขนาดตะไคร้ยังปลูกได้เลยขนาดคิดว่าเอ้ยตะไคร้มันไม่น่าจะปลูกได้เนาะเออก็ปลูกได้นะคะ
อู้ อ๋อ ก็ปลูกได้ <laughs>
ว่านหางจระเข้ขนาดเป็นพืชที่เขาชอบน้ำก็เอ้ยชอบแล้งชอบดินเนาะก็ยังปลูกได้
ครับ ชอบดิน อ๋อปลูกลองดูหมดแล้วผมถ่ายไปดูแล้วไปเห็นแล้วโอ้สวยงามมากเลย <laughs> ถ้าพี่น้องอยากได้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพื่อได้เนาะครับมีเบอร์โทรติดต่อไหมพี่
ใช่ค่ะ <laughs> มีข้างหน้าใช่ค่ะ มีค่ะ0898815040ค่ะ
ครับฟาร์มลุงกะทิเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ผึ่งเนาะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับผมกับบุวิ่งไลฟ์เนาะครับฝากพี่ฝากน้องเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องเต๋าสายกลางนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ